ข้อความและเรื่องราวต่างๆในห้วงความฝัน ถูกกระตุ้นจากกิจกรรมในสมอง และในสภาวะที่ตื่นตัว เราจะพยายามเชื่อมโยงข้อความเหล่านี้ ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่มีความหมาย เพื่อทำความเข้าใจความหมายและเนื้อหาของความฝันได้ดียิ่งขึ้น และการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า สัตว์ก็สามารถฝันได้ กลไกการทำงานของสมองของพวกมัน คล้ายคลึงกับกลไกการทำงานของสมองมนุษย์ กล่าวโดยสรุป เมื่อเราหลับ สมองจะจัดเรียงและปรับปรุง ความทรงจำที่เก็บไว้ในฮิปโปแคมปัส แบบนี้จะทำให้เราจำสิ่งต่างๆ ได้นานขึ้น และช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นความฝันสามารถถือเป็นกระบวนการทางจิตใจที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความคิด ปรากฏการณ์ทางจิตใจ พวกเขาในความฝันจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นภาพและเรื่องราวที่จับต้องได้ และนำเสนอในรูปแบบเรื่องราวในจิตสำนึกของเรา เหตุการณ์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในความฝัน มักจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตประจำวัน กับโลกแห่งความเป็นจริงที่เราประสบ ตัวอย่างเช่น เราสามารถฝันว่าเราบินอย่างอิสระในทุ่งข้าวสาลี หรืออาจจะตกลงมาจากที่สูงอย่างกระทันหัน แล้วก็สะดุ้งตื่น ในความฝัน ผู้คนอาจรู้สึกว่าเวลาไหลผ่านช้าทำให้ช่วงเวลาระหว่างเหตุการณ์ ในความฝันถูกรับรู้ว่าเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่ในชีวิตจริง แท้จริงแล้วเพียงแค่ไม่กี่วินาที การไหลของเวลาภายในความฝัน แตกต่างจากความรู้สึกเวลาในชีวิตจริงโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจะอยู่ในห้วงความฝัน อาจประสบกับเหตุการณ์ที่ยาวนาน แม้กระทั่งประสบการณ์ทั้งชีวิตของเรา แต่แท้จริงแล้ว ช่วงเวลานี้อาจเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ในความจริง นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ โรเจอร์เพนโรสเชื่อว่า จิตสำนึกไม่ใช่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์ของการทำงานของสมอง แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ซึ่งประกอบด้วยฐานบางอย่างของโลกทางวัตถุ ที่สร้างขึ้นจากโครงสร้างหรือเมทริกซ์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง จิตสำนึกสามารถถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งที่มีอยู่ทั่วไปในจักรวาล และไม่ใช่เพียงแค่ผลผลิตของสมองมนุษย์เท่านั้น หากมุมมองเช่นนี้เป็นจริง ดังนั้นความคิดและจิตสำนึกของเรา อาจไม่ใช่เพียงแค่ผลลัพธ์จากปฏิกิริยาเคมีภายในสมอง แต่เป็นกลไกของสมอง ที่ฉายจิตสำนึกที่มีอยู่จริงหรือทั่วไปออกมา อย่างไรก็ตามแม้ว่านักวิจัยจะทำการทดลองมากมาย รวมถึงการศึกษา อี อี จี ในอาสาสมัคร และพยายามรวมทฤษฎีต่างๆ ที่มีอยู่เข้าด้วยกัน แต่พวกเขายังไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างสมบูรณ์ สาเหตุและวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดของการเกิดความฝัน ดังนั้นในใจของพวกคุณ ความฝันคืออะไร แสดงความคิดเห็นและมุมมองที่แตกต่างในช่องความคิดเห็น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชมอย่างอดทน และพบกันใหม่ในตอนหน้า